สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้หนาวนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก่อนไปเริ่มคลิปนะครับ ที่ผมเคยบอกในคลิปที่แล้วนะครับ feedback ไปคลิปแล้ว ว่าผมจะแจกลิงซุปเปอร์ไซย่าใช่ไหมแล้วก็มีน้องมาคอมเมนต์2คนนะครับ ก็ตอนแรกผมบอกว่าจะแจกตอน600 sub นะครับ แต่ไม่เป็นไรเนาะเราก็ไหนๆก็ไม่ค่อยมีคนอยากได้ดูทรงแล้วเห็นไหมมีคนอยากได้แค่2คนนะครับ ผมก็จะแจกเป็น2คนนี้เนาะก็น้องหนูน้อยหมกหนูน้อยน่ารักน่ารักกับอะไรเนี่ย ตัวเตอร์-19x นะครับ ก็เป็นน้องที่มาขอเนาะพอดีว่าพี่ก็มี2ตัวพอดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนาะก็คืออะไรนะ นี่ฮอซารุนี่มี2ตัวพอดีเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ ก็เป็นรางวัลของคนที่เม้นเร็วแล้วกันนะ600 sub เดี๋ยวมาแจกอีกอย่างหนึ่งแล้วกันแล้วก็คุณผู้ชมครับในวันนี้นะเราก็มารีวิวนะครับ ก็ช่วยไม่ได้ไม่มีคลิปจะลงนะครับ ก็เลยมารีวิวนะครับคุณผู้ชมก็มารีวิว เจ้าพวก seed ที่อยู่ในเป็นพืชที่อยู่ในถุงนี้นะครับ คือ Sprout Seed Pack นะครับ ถึงจะรีวิวช้าแต่ก็รีวิวนะไหนๆก็มาแล้วสุ่มให้ดูอ่ะ ก็โชคดีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ก่อนไปเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมไปใช้บริการร้านไอตีเล็กนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมกดปลอดภัยไม่กลมไม่เกณฑ์ปลอดภัย 100% เนาะ ผู้ชมไป มาเริ่มรีวิวกันดีกว่า เราก็จะทำการปลูกเลยนะครับ ไล่จากระดับที่หาง่ายสุดนะก็คือเจ้านี่นะครับ Fair Daisy Seed นะครับ เอาละคุณผู้ชมและในที่สุดนะครับ มันก็โตแล้วทีนะครับ หลังจากรอมาประมาณ เกือบชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมดูนี่นะครับ ไอ้ต้นสองต้นนี้นะครับ เกมรูทและ mangosteen นะครับ อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะมังคุดนะครับ กว่าจะเตอ oh my god รู้แล้วทำไมมังคุดคัดถึงแพงครับ ไม่ใช่ละไม่น่าเกี่ยว โอเคคุณผู้ชมมาเราเริ่มเก็บเลยด้วยกันนะครับคุณผู้ชม อาจจะมีเสียงแทรกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เนาะ ขออนุญาตเก็บเลยแล้วกันนะ อันไหนที่เป็นเวทนี่ก็คือคูณ2นะ เราก็จะไปหาราคาออกนะครับคุณผู้ชม อันไหนไม่ติดอะไรก็แค่นี้ ผมจะเก็บอันที่มันไม่ติดอะไรนะ แต่อันนี้มันออกแค่ลูกเดียวอะลูกเดียวรอเกือบชั่วโมง มารอดูราคามันจะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดถูกจะถอนมันทิ้งนะครับคุณผู้ชม วินสตาร์ก2นี่ แล้วก็พิกเซลทอนโอเคคุณผู้ชมและในตอนนี้นะครับ ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้อันนี้ยังใหญ่ สมกับเป็นพืชระดับ DY นะ เป็นไง เทเลเบิร์ช ไปไม่พูดว่าคำเพลงนะครับ เริ่มรีวิวไปจากอันแรกนะครับชิงเป็นอันนี้นะครับ ติดเวทนะ ก็คือคูณ2นะครับ เป็นแฟร์ไดซี่นะครับ ออกง่ายสุดในแพ็คเนาะเห็นไหม เอ้ย อันนี้เด้ โอเคคุณผู้ชมกดเปิดเลยแล้วกัน เอ้ย เปิดเลยล่ะ ขายเลยแล้วกัน ดูราคาสิ ชิง 59,000จะเพิ่งตกใจ 59,000 คูณ2 59,000 คูณ2 20,000 29ประมาณ 25,000 24,000 กว่า 2450 โอเค ราคาประมาณนี้ โอเค ต่อไปเป็น mangosteen นะครับ ไปด้วยความรวดเร็วนะครับ ขี้เกียจตัดคลิปนะครับ mangosteen น้ำหนัก 1.69 น่าจะน้ำหนักปกติแล้วกันนะคุณผู้ชม กดเลย 63,000อุ้ยแพงนะนี่ ระดับ legend ถือว่าแพงใช้ได้ 63,000ต่อไปเบนนี่นะครับ Dark Puff ไม่รู้เป็น หน้าตาเป็นไงนะในชีวิตจริงเดี๋ยวถ้า ขยันตัดต่อแล้วจะ แปะรูปให้แล้วกันนะ ขายเลย 31,000ก็มันพืชระดับนี้เนาะ ระดับแรก็ต้องประมาณนี้แหละ31,000ก็แพงกว่านั้นแค่นิดนึงนะครับคุณผู้ชมไปต่อไปเป็นเกมรูทนะครับผมจะพยายามติดภาพประกอบให้ดูนะว่า หน้าตาของจริงมันเป็นยังไงเนาะเราเล่นเกมปลูกผักเราก็ต้องมาดูผักนะครับคุณผู้ชมเราไปดูสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ใช่อะไรเราเปิดไม่ออกครับมาบ่นเฉย ขายเลย 130,000 160,000 160,000 300ติดเวทใช่ไหมเวทอย่างเดียว 80,000อุ้ยแพงนะเนี่ย ต่อไปเป็นนี่ ติดวินสตั๊กวินสตั๊กคือคูณเท่าไหร่วะ วินสตั๊กคูณ2ก็พาราดิโซ ต้นนี้สวยนะคุณผู้ชม สีมันสวยดีนะครับ ขออนุญาตขายเลยละกัน เชาะ 101,000แต่ติดวินสตั๊ก 101,000ถูกกว่า เกมรูทเหรอ แสดงว่าเกมรูทน่าจะติด2 debuff ไอ้2 buff นะครับทำให้มันแพงขึ้นผมก็ไม่แน่ใจนะผมดูไม่ทันโทษทีนะครับคุณผู้ชมแต่เมื่อกี้101,000นะครับ 101,000คูณ2 50,000 60,000 55,000คุณผู้ชมแพงมากคุณผู้ชมต่อไปเป็นนี่ นี่พริกเส้นทอนคุณผู้ชมอันนี้ออกยากสุดนะครับโคตรใหญ่ ขออนุญาตขายเลยละกันน่าจะน้ำหนักปกตินะครับ12 โลเนาะ ขายเลย ชิง101,000แพงมาก101,000 101,000นะคุณผู้ชมโอ้โหแล้วเป็นพืชมีหนามนะคิดสภาพถ้าเอามา combo กับไอ้เม่นแดงคุณผู้ชมมันจะขนาดไหนนะครับโอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับขออนุญาต ก่อนปิดคลิปผมมีอะไรมาแจกละ ทานุกิ นี่คุณผู้ชมทานุกิสีทองเลยเป็นไงเท่ปะ ก็มันก็ดูไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกแต่ว่ามันสีทองไงมัน golden ไงขออนุญาตแจกเลยแล้วกันไหนๆก็ได้ golden มาไม่ค่อยอยากทิ้งเท่าไหร่นะครับผมอยากจะมา รีให้คุณผู้ชมแล้วก็แจกมากกว่าเนาะ ผมก็พยายามจะแจกให้ครบทุกคลิปแล้วกันนะถ้าเกิดมันเปิดได้ golden นะครับช่วงนี้ golden มันออกง่ายนะครับไม่รู้ทำไมนะ เอาเป็นเมนคนแรกแล้วกันนะว่าได้อยาก พิมพ์ว่าอะไรดีเมนคนแรก พิมพ์ว่าทานุกิสีทองแล้วกันนะเดี๋ยวพี่แจกนะคนแรกแล้วกันถ้าเกิดแล้วก็น้องที่ ลืมบอกไปนะครับน้องที่ได้ลิงก์ในคลิปที่แล้วเนาะให้ติดต่อพี่ตรงนี้นะครับก็ add พี่มานะครับแล้วก็ไปพิมพ์ใน เม้นต์ก็ได้พี่อ่านทุกเม้นต์แหละอยู่แล้วเนี่ยน้องก็ add ชื่อพี่มานะครับ RAKKOL ตามนี้เลยคุณผู้ชมมันก็จะขึ้นตามนี้นะครับโอเคคุณผู้ชมไม่พูดมากนะเพลงนะขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ ลาก่อนนะครับคุณผู้ชมไปละบ๊ายบายจุ๊บมั่ว
Seconds precious.